สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ภาษาไทยของเรานะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเขียนเรียงความนะคะ เราไปเรียนรู้การเขียนเรียงความเลยว่าจะมีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะนักเรียน เรียงความคืออะไร เรียงความก็คือข้อความที่เรียบเรียงอย่างสละสลวย มุ่งถ่ายทอดอะไรคะนักเรียน ถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดความคิด และถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ ความรู้ก็คือผู้เขียนมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ ก็นำมาเขียนเป็นเรียงความ แนวคิดความคิดของผู้เขียนกับประสบการณ์ของผู้เขียนที่ได้พบเห็นมาก็นำมาเรียบเรียงนะคะ ด้วยภาษาที่สละสลวย เราจะเรียกว่าการเขียนเรียงความนะคะ ไปดูองค์ประกอบ นะ องค์ประกอบของเรียงความนะ การเขียนเรียงความนักเรียนจะต้องเขียนให้ได้3ส่วน นะ ส่วนที่1คือคำนำ ส่วนที่2คือเนื้อเรื่องและส่วนที่3คือสรุป เพราะฉะนั้นเรียงความต้องมี3ส่วนนะนำเรื่องและสรุป เราไปเรียนเลยค่ะว่าคำนำเนื้อเรื่องสรุปนั้น มีหน้าตา มีวิธีการเขียนหรือมีข้อความอย่างไร นักเรียนดูส่วนแรกนะคะ ส่วนของคำนำ คำนำคืออะไร คำนำก็คือส่วนแรกของเรียงความ เป็นส่วนที่เปิดประเด็นค่ะ แล้วก็ต้องมีความน่าสนใจ นะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ ดึงความสนใจของผู้อ่านว่าอยากจะอ่านเรียงความของเราไหมนะ อยู่ตรงส่วนของคำนำนี่เองนะคะ เน้นศิลปะการใช้ภาษาไม่เยินเยอแล้วก็ไม่นอกเรื่อง นี่คือส่วนแรกคือคำนำนะ ส่วนสำคัญที่จะดึงความสนใจให้ผู้อ่านอยากอ่านเรียงความของเราก็ต้องคือส่วนของคำนำนี่เองนะคะ ดูต่อไปค่ะนักเรียน การเขียนคำนำเราจะนำข้อความอะไรมาเขียนได้บ้าง นักเรียนสามารถนำบทกวีนำสำนวนสุภาษิตมาเขียนเป็นคำนำได้ นะคะ หรือใช้คำถามเพื่อกระตุ้นความสนใจ เช่น ทำไม อย่างไร เพราะเหตุใด สามารถนำมาเขียนเป็นคำนำของเรียงความได้ เช่นกัน ตั้งคำถามไปสู่เนื้อเรื่องในเรื่องต่างๆ ก็สามารถใช้เป็นการเขียนคำนำได้ หรือใช้ประสบการณ์ตรงหรือเรื่องที่เราศึกษาค้นคว้ามานำมาเขียนเป็นคำนำก็ได้นะคะนักเรียน หรือนักเรียนก็ข่าวเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะในบ้านเมืองนะในสิ่งในประเทศนักเรียนสามารถนำมาเขียนเป็นคำนำได้ แต่ต้องสอดคล้องกับประเด็นของเรื่องที่เราจะเขียนนะคะ นี่คือการนำข้อความมาเขียนเป็นคำนำนะ ดูต่อไปค่ะนักเรียน ในส่วนของเนื้อเรื่อง นะส่วนที่2คือเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนี่คือส่วนที่ยาวที่สุด นะและก็สำคัญที่สุด นะยาวที่สุดและสำคัญที่สุดซึ่งเนื้อเรื่องจะประกอบด้วยความรู้ความคิดแล้วก็ประสบการณ์ข้อมูลที่ผู้เขียนไปศึกษาค้นคว้ามาแล้วนำมาเรียบเรียงให้เป็นระบบระเบียบเพราะฉะนั้นส่วนสำคัญที่สุดของเรียงความคือส่วนเนื้อเรื่องนะคะการเขียนเนื้อเรื่องเป็นการขยายความในประเด็นต่างๆตามโครงเรื่องที่ผู้เขียนได้วางไว้แล้วนะนี่คือส่วนที่2นะคะนักเรียนส่วนที่สำคัญที่สุดของเรียงความคือส่วนเนื้อเรื่องต่อไปค่ะนักเรียน ส่วนที่3นะคะก่อนที่จะไปสู่ส่วนที่3นักเรียนมาดูว่าการเขียนเนื้อเรื่องนั้นเราจะมีวิธีการเขียนอย่างไร นะเมื่อสักครู่นี้ คำนำใช่ไหมคะสามารถใช้สำนวนโวหารใช้ข่าวใช้บทกลอนนะคะมาเขียนเป็นการนำเข้าสู่เรื่องได้การเขียนเนื้อเรื่องเราจะอาจจะมีการยกตัวอย่างใช้โวหารการอธิบายการพรรณนา นะคะแล้วก็มาประกอบกันเป็นเรื่องราวซึ่งเนื้อเรื่องนี้สามารถมีหลายย่อหน้าได้ นะคะนักเรียนจะเขียนหลายย่อหน้าก็ได้นะไม่จำกัดว่าต้องมีย่อหน้าเดียวนะควรยึดความถูกต้องนะแจ่มแจ้งผู้อ่านสามารถเข้าเจตนารมณ์ของผู้เขียนได้คือเข้าใจว่าผู้เขียนต้องการสื่ออะไรเราจะเรียกว่ามีสารัตภาพนะคือผู้อ่านเข้าใจว่าผู้เขียนสื่ออะไรนะเข้าใจแจ่มแจ้งในเนื้อหาของการเขียนเรียงความนะเรื่องนี้เรียกว่ามีสารัตภาพ นะใจความสำคัญแต่ละย่อหน้าต้องมีใจความเดียวไม่ออกนอกเรื่องนะสมมตินักเรียนจะเขียน สิ่งแวดล้อมนะนักเรียนก็ต้องพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เอากีฬาย่อหน้าที่1เป็นสิ่งแวดล้อม นะคะย่อหน้าที่2เป็นเรื่องของกีฬาหรือการออกกำลังกายอย่างนี้เราเรียกว่าไม่มีเอกภาพ นะคะต้องมีใจความเพียงใจความเดียวนะในเรื่องที่เราต้องการเขียนนะคะเราจะเรียกว่ามีเอกภาพ นะแล้วใจความสำคัญแต่ละย่อหน้าต้องสัมพันธ์กันนะต้องสัมพันธ์กันนักเรียนนะสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรนะคะปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมมีปัญหาอย่างไรบ้างแต่ละย่อหน้าแต่ละย่อหน้าจะต้องสัมพันธ์กันมานะอย่างนี้เราเรียกว่ามีสัมพันธภาพ นะนี่คือการเขียนเนื้อเรื่องนะคะสารัตภาพ ก็คือ สามารถสื่อสารให้ผู้อ่านเข้าใจเจตนาของผู้เขียนได้ แล้วก็มีเอกภาพคือเป็นเรื่องเรื่องเดียวนะไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาปะปน แล้วก็มีสัมพันธภาพคือเกี่ยวเนื่องกันทุกย่อหน้านะเป็นเรื่องเดียวกันที่สัมพันธ์กันทุกย่อหน้านี่คือวิธีการเขียนเนื้อเรื่องของเรียงความนะดูต่อไปค่ะนักเรียน มาส่วนที่3ค่ะ ส่วนที่3คือส่วนสรุป นะสรุปคืออะไรสรุปก็คือส่วนสุดท้ายหรือย่อหน้าสุดท้ายของเรียงความจำไว้นะคะส่วนสุดท้ายหรือย่อหน้าสุดท้ายของเรียงความซึ่งผู้เขียนต้องทิ้งท้ายให้ผู้อ่านเกิดความประทับใจสอดคล้องกับเรื่องที่เขียนกระชับและรัดกุม การเขียนสรุปมีหลายวิธีเช่นเน้นย้ำความคิดสำคัญของเรื่องการฝากข้อคิดนะสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านชักชวนให้ผู้อ่านปฏิบัติตามให้กำลังใจแก่ผู้อ่านหรือตั้งคำถามให้ผู้อ่านอยากหาคำตอบต่อไปก็ได้นะคะนักเรียนหรือจะยกคำคมสุภาษิตมาเป็นข้อคิดคติเตือนใจก็ได้นี่คือส่วนของสรุปนะคะดูต่อไปค่ะนักเรียน ส่วนต่อไป มาดูวิธีการเขียนสรุปเขียนอย่างไร การสรุปที่ดีจะต้องให้ผู้อ่านเกิดความประทับใจผู้อ่านจะต้องเห็นคุณค่าเชื่อถือในเรียงความในเรื่องที่เราเขียนแล้วก็เกิดความศรัทธากับงานเขียนนะคะนักเรียนหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงใช้คำว่าสรุปเพราะนั้นย่อหน้าสุดท้ายนักเรียนไม่ต้องเขียนเลยว่าสรุปได้ว่าไม่ต้องเขียนนะคะ นักเรียนสามารถนะคะสรุปด้วยข้อความต่างๆได้เลยที่นักเรียนจะต้องการยกมานะให้ข้อคิดให้แนวปฏิบัติเลยนักเรียนไม่ต้องเขียนว่าสรุปนะหลีกเลี่ยงใช้คำว่าสรุปนะคะ ความยาวของส่วนสรุปไม่ควรให้ยืดยาวหรือเยินเยอะมากเกินไป สรุปไม่ใช่ยาวกว่าเนื้อเรื่องนะคะสรุปกับเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องต้องยาวกว่าความยาวของเนื้อเรื่องต้องมากกว่าส่วนสรุปนะใจความของสรุปต้องไม่ให้รายละเอียดซ้ำกับเนื้อเรื่องนะไม่ใช่เขียนเนื้อเรื่องอธิบายในเนื้อเรื่องเรียบร้อยแล้วพอมาส่วนสรุปก็ยังเอาข้อความเดิมมาเขียนเป็นบทสรุปอีกนะคะอันนี้ไม่เป็นส่วนสรุปที่ไม่น่าอ่านนะคะนี่คือวิธีการเขียนสรุปของเรียงความนะดูต่อไปค่ะ มาดูว่าเราจะมีแนวทางการเขียนเรียงความอย่างไรคุณครูให้ไว้7ข้อ เมื่อนักเรียนจะเขียนเรียงความนะคะนักเรียน7ข้อข้อแรก เลือกเรื่องก่อนนักเรียนจะเขียนเรื่องอะไร นะมีมากมายนะคะเหตุการณ์ประทับใจหรือเพื่อนรักหรือการเรียนนะสิ่งแวดล้อมหรือสถานการณ์ปัจจุบันนักเรียนสามเลือกเรื่องก่อนนักเรียนมีความรู้มีประสบการณ์สามารถที่จะเขียนเรื่องนี้ได้นักเรียนก็เลือกเรื่องที่นักเรียนมีความเข้าใจมีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะนำมาเขียนแล้วก็ตั้งชื่อเรื่อง นะนี่คือส่วนแรกนะต้องเลือกเรื่องกับตั้งชื่อเรื่องก่อน2คือกำหนดจุดมุ่งหมายจะเขียนนะคะจะเขียนเกี่ยวกับอะไรบ้างในเรื่องที่นักเรียนเลือกมาแล้ว แล้วก็กำหนดขอบข่ายเนื้อหามีอะไรบ้างมีความหมายมีความสำคัญมีองค์ประกอบนะ แล้วก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมด นะคะไปค้นคว้ารวบรวมข้อมูลมาสมมุตินักเรียนจะเขียนเรื่องกีฬาที่ฉันชอบนะนักเรียนก็ต้องบอกเลยว่ากีฬามีกีฬาประเภทใดบ้างอันนี้รวบรวมมาและฉันชอบก็คือฉันชอบกีฬาอะไรนักเรียนต้องเริ่มให้ข้อมูลทำไมชอบกีฬาชนิดนี้นะมีวิธีการเล่นอย่างไรนะคะนี่คือการรวบรวมข้อมูลมาเพื่อนำมาเขียนเรียงความให้ต่อเนื่องกันเสร็จแล้วนำนักเรียนวางโครงเรื่องย่อหน้าแรกฉันจะเขียนคำนำนะย่อหน้าต่อไปเป็นการเขียนเนื้อเรื่องเรื่องแรกก็คือเอาชนิดของกีฬาก่อนนะย่อหน้าแรกย่อหน้าที่2เป็นกีฬาที่ตัวเองชอบหรือนักเรียนชอบนะนักเรียนก็บอกมาแล้วก็วิธีการเล่นนักเรียนวางโครงเรื่องเลยว่าแต่ละย่อหน้านักเรียนจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรซึ่งจะต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะคะเรื่องกีฬานะไม่ใช่เป็นเรื่องอื่นแล้วก็เมื่อได้โครงเรื่องเรียบร้อยแล้วลงมือเขียนเรียบร้อยตามจำนวนบรรทัดที่กำหนดแล้วก็ตรวจทานอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือแนวทางการเขียนเรียงความนะคะสำคัญที่สุดนักเรียนคือต้องรวบรวมข้อมูลวางโครงเรื่องให้ได้นะคะเมื่อนักเรียนไม่สามารถวางโครงเรื่องได้นักเรียนจะเขียนเรียงความที่สับสนและวกวนเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวางโครงเรื่องนะนักเรียนใช้ แผนภาพนะแผนภาพความคิด mind map mind mapping ที่คุณครูเคยสอนนำมาวางเป็นโครงเรื่องได้นะคะนักเรียนก็เขียนตามนะโครงเรื่องที่นักเรียนวางไว้เรื่องเรียงความของนักเรียนก็จะไม่สับสนไม่วกวนนะคะดูต่อไปค่ะ นี่คือรูปแบบนักเรียนรูปแบบการเขียนเรียงความนะอย่างแรกเลยคือชื่อเรื่องนักเรียนชื่อเรื่องนี้ต้อง กระทัดรัดนะสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราจะเขียนนะคะการตั้งชื่อเรื่องก็มีส่วนสำคัญนะคะ สั้นกระทัดรัด ไม่นะคะแล้วก็ส่วนแรกเห็นไหมคะคำนำนะเวลานักเรียนเขียนนักเรียนไม่ต้องเขียนคำนำมาก่อนนะนักเรียนขึ้นย่อหน้าแรกคุณครูจะทราบทันทีเลยว่านักเรียนกำลังเขียนคำนำเพื่อเข้าสู่เนื้อเรื่องนักเรียนไม่ต้องเขียนคออำคำนออำนำมาให้คุณครูนะคะคุณครูจะทราบทันทีว่าย่อหน้าของนักเรียนย่อหน้าแรกเป็นคำนำเสร็จแล้วพอย่อหน้าต่อไปคุณครูจะทราบว่านักเรียนกำลังเขียนเนื้อเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนมาให้คุณครูว่านอเอือเนื้อไม่โทเนื้อรอเอืองอเรือไม่เอกเรื่องไม่ต้องนะไม่ต้องนะนักเรียนเขียนย่อหน้าต่อสุดที่2คุณครูจะทราบว่านี่คือเนื้อเรื่องแล้วย่อหน้าสุดท้ายคุณครูใช้คำว่าสุดท้ายเพราะว่าเนื้อเรื่องนักเรียนสามารถเขียนได้หลายย่อหน้าได้ นะคะได้หลายย่อหน้าได้ย่อหน้าสุดท้ายคุณครูบอกแล้วว่าหลีกเลี่ยงหรือห้ามใช้คำว่าสรุปเพราะฉะนั้นสรุปไม่ต้องเขียนมาคุณครูจะทราบทันทีว่าย่อหน้าสุดท้ายเรียงความของนักเรียนเป็นส่วนสรุปนะเพราะฉะนั้น เมื่อนักเรียนเขียนเรียงความอย่าลืมทำให้ครบองค์ประกอบนะคะคำนำเนื้อเรื่องสรุปนะนี่คือรูปแบบการเขียนเรียงความ นะมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียนคุณครูนำตัวอย่างมาให้นักเรียนดู ตัวอย่างการเขียนคำนำเมื่อสักครู่นี้นะคะที่บอกว่าคำนำเราสามารถยกสำนวนสุภาษิตหรือคำถามมานะมาเป็นการเกริ่นนำเข้าสู่เรื่องก็ได้ นะ ในเรื่องนี้ นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพูดนะเพราะนั้น สามารถที่จะยกบทกลอนนะคะเข้ามาเป็นการนำเข้าสู่เรื่องก็ได้นะเป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปากจะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหาถึงพูดดีมีคนขเมตตาจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความสามารถนำมาเป็น บทนำเข้าสู่เรื่องได้เมื่อนักเรียนจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดนี่คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างแรกสามารถใช้บทกลอนนะเป็นการนำได้ดูตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียน นะตัวอย่างการนำนะ หน้านี้ใช้ ข่าวหรือเหตุการณ์สำคัญนะที่เกิดขึ้นมาเป็นส่วนนำของเรียงความได้นะ เป็นการเขียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสังคมอันเนื่องมาจากเทคโนโลยีนี่คือชื่อเรื่องนะคะนักเรียนแล้วขึ้นว่าปัจจุบันนะนำเข้าสู่เรื่องโดยเหตุการณ์ปัจจุบันหรือข่าวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นปัจจุบันสังคมไทยได้รับอวัฒนธรรมและความเจริญก้าวหน้านะมาจากชาติตะวันตกมากขึ้นนะเห็นไหมคะนำสถานการณ์ปัจจุบันนี้มาเป็นการเกริ่นนำเข้าสู่เรื่องได้ นะเราดูต่อไปค่ะนักเรียนตัวอย่างต่อไป นะ อันนี้ใช้คำถาม นะคำถามเรียงความนี้ชื่อว่ามาชนะธรรมชาติในหญิงกันเถอะนี่คือชื่อเรื่อง ชนะธรรมชาติในหญิงกันเถอะนะคะเขานำเข้าสู่นะเรื่องด้วยการใช้คำถาม ทำไมผู้หญิงจึงถูกกำหนดให้เป็นช้างเท้าหลังเห็นไหมคะนี่คือการนำเข้าสู่เนื้อเรื่องนะเป็นส่วนนำของเรียงความโดยใช้คำถามนะทำไมผู้หญิงจึงถูกกำหนดให้เป็นช้างเท้าหลังมาตั้งแต่โบราณทำไมผู้หญิงบางประเทศจึงถูกกำหนดให้เป็นสมบัติส่วนตัวของสามีเห็นไหมคะนี่คือการใช้คำถาม นะเป็นคำนำเข้าสู่เรื่อง มาชนะธรรมชาติในหญิงกันเถอะนะดูต่อไปค่ะครูให้ตัวอย่างคำนำมาหลายๆแบบแล้วนะคะมาดูเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องควรเรียบเรียงให้เป็นประโยคสมบูรณ์ถูกต้องตามหลักภาษาแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยครูบอกแล้วว่ามีหลายย่อหน้าได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้เขียนจะต้องเขียนเนื้อเรื่องแต่ละย่อหน้าให้เป็นเรื่องเดียวกันนะคะนักเรียนเป็นเรื่องเดียวกันนะเป็นเรื่องเดียวกันนะตรงนี้ในตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนอ่านเนี่ยเป็นเรื่องของครูเพราะฉะนั้นนะแต่ละย่อหน้าก็ต้องพูดในเรื่องของครูนะตามโครงเรื่องที่วางไว้นะคะนี่คือตัวอย่างนะนักเรียนสามารถอ่านได้นะคะแต่ไปอ่านในคลิปการสอนได้เลยนี่คือตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูในเรื่องของการเขียนเนื้อเรื่องนะคะดูต่อไปค่ะ ตัวอย่างการเขียนสรุป นะเรียงความเรื่องครู สรุปนะสรุปได้ว่าอย่างไรเขานำตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูได้ศึกษาว่านี่คือวิธีการเขียนสรุปส่วนสรุปของ เรียงความเรื่องครู พระคุณครูอันมากยิ่งในใจฉันมันยากเกินกว่าจะพรรณนามันคือคำพูดที่ไร้ซึ่งเสียงมันเป็นงานเขียนที่ไว้ซึ่งอักษรและแน่นอนมันจะคงอยู่ในใจฉันตลอดไปเห็นไหมคะเขา สรุปมาได้ไพเราะจับใจมากนะคะนี่คือวิธีการสรุปแบบหนึ่งนะสรุปให้ข้อคิดก็ได้สรุปให้การแนวปฏิบัติก็ได้สรุปเป็นคำคมหรือคำสอนที่นำไปปฏิบัติก็ได้นี่คือส่วนของสรุปในเรียงความนะคะดูต่อไปค่ะ ตัวอย่างนะคะคุณครูนำเรียงความเรื่องครูมาแล้วคุณครูก็มีครบทุกส่วนทุกองค์ประกอบตั้งแต่คำนำนะคะนักเรียนสามารถอ่านได้เลยนะคะแล้วก็มีเนื้อเรื่องมาให้นะคะเนื้อเรื่องในนี้นะคะ มีเกิน1ย่อหน้านะคะ นี่นักเรียนดูย่อหน้าที่2นะคะแล้วก็สุดท้ายของเรียงความคือสรุปคุณครูทำตัวหนังสือสีแดงมาให้นักเรียนรู้ว่านี่คือครบองค์ประกอบของเรียงความนำเนื้อเรื่องและสรุปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครูทั้งสิ้นเห็นไหมคะในเรื่องราวจะสัมพันธ์กันหมดนะมีความสัมพันธ์ในเรื่องราวของครูนะทุกย่อหน้านะไม่มีการที่จะไปนำเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับครูเข้ามาใส่นี่คือตัวอย่างของเรียงความที่สมบูรณ์ครบองค์ประกอบและใช้ข้อความที่นักเรียนสามารถจะเข้าใจได้นะคะและสื่อสารให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็นะ ในเจตนาของผู้เขียนได้อย่างดีในเรื่องของครูนะคะนักเรียนสามารถอ่านและดูเป็นตัวอย่างได้นะคะดูต่อไปค่ะนักเรียน เราเรียนเรียงความแล้วนะคะแบบฝึกหัดที่คุณครูจะนำมาให้นักเรียนได้ปฏิบัติจะแบ่งเป็น2ตอนนะตอนที่1เป็นการทำแบบฝึกหัดจากใบงานเป็นตัวเลือกนะคะตัวเลือกจำนวน10ข้อนะทำในชั่วโมงส่งครูแล้วตอนที่2นะคะนักเรียนจะต้องเขียนเรียงความนะส่งครูตาม รูปแบบ แล้วก็ครบองค์ประกอบ3ส่วนนะคะในประเด็นที่ว่าโควิด -19 กับชีวิตวิถีใหม่นะ จำนวน10บรรทัดจนถึง15บรรทัดคือตั้งแต่10บรรทัดจนถึง15นะคะเขียนตามรูปแบบนะคะอันนี้เป็นงานชิ้นที่2นะคะส่งคุณครูเช่นกันและพบกันชั่วโมงต่อไปค่ะนักเรียน